ระหว่างนี้เราก็ ทำการ ล้างน้ำยา contact lens Hi everybody สวัสดีจ้า ทำอะไรกันอยู่บ้างเหรอ สวัสดีสวัสดี เขียดผู้มีแกะ ยอมแก้เจ็บคอไหม เฮ้ย คือ นอนไปหลายตื่นมากวันนี้ คอหายยัง อาจจะยัง ขอฝอต้องใช้หัวโหม่งประตู กี่ทีถึงออกมาได้ โอ้ย หัวหนูแข็งอยู่แล้ว ทีเดียวก็ออกแล้ว สนุกมากๆ ละครเวทีรุ่นสาม ดีใจ ดีใจที่ทุกคนชอบ สนุกมากเหมือนกัน หมายถึงว่า หนูเองก็สนุก enjoy คือดีใจที่ทุกคนสนุกนะ แบบ เรา เราซ้อมมาหลายรอบใช่ไหม แล้วทุกรอบมันไม่มีคนดูอ่ะ มันก็แบบบอกอะไรไม่ได้เลยว่าแบบ ตอนที่มีคนดูมันจะเป็นไงอะไรเงี้ย แต่ก็ นั่นแหละ เห็นทุกคนชอบมากก็ดีใจ อวย อวยยศพี่เขียนบทดีกว่าหนูรู้สึกว่าบทมันดีมากเลยนะ ใส่เฝือกตอนไลฟ์ด้วยได้ไหม เอาจริงดิ แอบเหนื่อยเหมือนกันยังไม่หายง่วงเลย นี่ไงวันนี้วันหยุดยาว พักผ่อนไปเลย อันนี้ใช่พี่คริสหรือเปล่า คริสชิวูจบ ที่บ้านฝนซาหรือยังคะ ซารังเฮโย นี่ คนดูเต็มฮอลเลย ใช่ คนดูเยอะมาก ดีใจ คือเอาจริงนะ บอกแล้วว่าควรมาดู เพราะถ้าไม่มาดูเนี่ยจะเสียใจและเสียดายมาก จริงไหม อาจจะจริง skill การแสดงพี่ฟ้างระดับออสการ์ ไม่ใช่ออสการ์ธรรมดานะ แต่เป็นออสการ์ ชอบหลายๆมุกมาก เห็นเธอเอาที่ใส่คอไปหมูกระทะด้วยใช่ค่ะ เอากลับมาบ้านเป็นที่ระลึก ยังไม่ได้กินข้าวเลย เพราะว่ายังไม่หิว แต่ว่ารู้สึกแบบปวดหัวนิดหน่อย รู้สึกนอนน้อย ฉากอลังมากทำนานไหม อืม หนุ่มเป็นแบบว่า จ้างซัพพลายเออร์ข้างนอกทำค่ะ ซึ่งเรา brief ไปแบบนั้นเลย ส่งรูป reference เลยว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบ เอ้ย จริงๆอยากพูดถึงเบื้องหลังว่าแบบ เราเป็นคนแบบเข้าไปแบบตัวแทน อะไรอย่างงี้เข้าไปคุยเลยว่าแบบฉากนี้อยากได้ไง transition อะไรเป็นยังไงบ้าง มีการแบบแก้ แก้อะไรหลายๆอย่างอยู่ เยอะแบบหลาย draft อะไรเงี้ย ทั้งแบบเรื่อง prop เรื่องแบบคิว เรื่องบท อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่ว่า ก็ยังจำวันแรกที่อ่านบทได้อยู่นะ แล้วรู้สึกว่ามันสนุกมากเลยครั้งแรกที่อ่านแบบ เออแบบ คือหนูให้โจทย์ โจทย์พี่คนเขียนบทไปว่า เป็นภาคต่อนะคะ แล้ว member ที่แสดงมีเท่านี้เท่านี้ ส่วนเพลงเราก็ เลือกใช้ได้เลย แต่ว่าต้องเป็นเพลง บี เอ็น เค เท่านั้น อะไรอย่างนี้ ก็เลยเป็น อะไรประมาณนั้น เอาจริงๆเรื่อง list เพลงนี่ก็แบบ พยายามมาก เขาเรียกว่าอะไรแบบ หาที่มันแบบเข้ากับ เนื้อเรื่องจริงๆ ได้สปอนเซอร์ดีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ถ้าใครยังไม่มีหม้อแปลงนะคะ ก็ เจริญใช้หม้อแปลงค่ะ คือ ขนาดหนูดูเพื่อนๆซ้อม หนูซ้อมกับเพื่อนๆใช่ไหม กี่รอบกี่รอบหนูก็ยังรู้สึกว่าสนุกนะ แบบทั้งตอนมันซ้อมทั้งเล่นจริงก็คือแบบสนุกมาก แล้วคือพอวันจริงอ่ะทุกคนแบบแสดงดีมาก ดีกว่าตอนซ้อมแบบสิบเท่าอ่ะ ก็เลยแบบเฮ้ยทำไมเก่งกันจัง โมเน่กัดน้องมีนแล้วน้องมีนเป็นอะไร ก็ไม่ได้เป็นอะไร น้องมีนก็ได้กินเซรุ่มฟรี <coughs> เรื่องเพลงเก่งมาก เก่งมาก ชอบตอนไปต่อ นี่ละ แพนจิกกี้ยังติดตา <laughs> ตลกอ่ะ เอางี้นะ ลูกหมูสามตัว จริง ไม่ต้องห่วงหรอก ตอนเนี้ยเราอยู่ในบ้านไม้แล้ว ยังไงก็หนีไปไหนไม่รอดหรอก เอ้ย ยังไงซอมบี้ก็พังมาไม่ได้หรอก แข็งแรงจะตาย ตอนนี้ทุกคนล้อหนูว่ามินิมาร์ท คือหนูว่าเวลาเล่นใช่ปะ อันนี้พูดเลยนะว่าหนูอะ ได้คอมเมนต์มาเยอะมากว่า เป็นคนติดเสียงการ์ตูน ไม่ว่าจะแบบ ทำการแสดงอะจะชอบติดเสียงการ์ตูน ไม่รู้เป็นอะไร แต่ไม่ได้แอบนะไม่ได้ แต่เวลาแบบเล่าเรื่องมันจะแบบไปเองแบบเฮ้ยคือวันนั้นน่ะอันเนี้ยเสียงไม่เหมือนที่พูดตอนนี้แหละ คือวันนั้นน่ะเรากลับบ้านไปใช่ปะแล้วเราก็ไม่ แล้วเราก็จะพาไปที่มินิมาร์ท ตอนนี้หนูเปลี่ยนชื่อแล้วนะทุกคนรู้ยังเพื่อนเพื่อนเพื่อนเรียกหนูว่ามินิมาร์ท เพราะหนูชอบทำท่านี้ ตอนเล่าเรื่อง ทำไมอ่ะก็ตลกจะตายอ่ะ ชอบตอนม้วนผ้าให้เธอหมุน เสียงที่หนึ่งพัน แน่นอนค่ะเราเป็น professional เรามีหนึ่งพันเสียง เหมือนไม่ได้เข้า character เหมือนเล่นเป็นตัวเอง นี่แหละ ถูกต้อง เหมือนบทเนี่ยเขียนมาเพื่อฉันเลย เลยล่ะ มินิมาร์ทนึกว่าจะเข้าเพลงลอยเมตรซะแล้วเฮ้ยไม่มีหรอก เพลงลอยเมตรมันมันแอบชอบไปนะสิแล้วเราต้องไปเจอผู้ชายนะ จะมีแบบหนังสั้นให้ชมไหมไม่รู้เลยค่ะอันนี้ตอบไม่ได้เลยหนูไม่ได้ถามเหมือนกัน หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอัดไว้ไหมแบบ ยังไงบ้างแต่จริงๆก็อยากให้มีนะ ไว้ดูเองด้วยหนึ่ง แต่ถ้าถามว่าหนูว่าชอบตัวละครไหนตั้งแต่อ่านครั้งแรกรู้ ถ้าถามว่าชอบตัวละครไหนตั้งแต่อ่านบทครั้งแรกจะตอบว่าชอบเฟรม แบบว่า คือมันน้อยแต่มากอะ คือรู้สึกมันเป็นตัวละครที่แบบ พูดไม่กี่คำแต่มันแบบ มันตลกนะมันแบบตลกของมันเองอะคือแบบไม่รู้ดิมันตลกอะ แล้วมันแล้วมันแบบดูเป็นเฟรมมากๆแล้วแบบ ก็ถามพี่คนเขียนบทว่าอันนี้พี่แบบรู้จักพวกเราได้ไงคะเนี่ยบทแต่ละคนคือแบบเฮ้ยได้ยังไง เออแล้วก็ส่วนฉากที่ชอบ จ <clears throat> ริงๆเป็นไปต่อนะหนูรู้สึกว่าฉากแก๊งแก๊งเด็กๆคือรู้สึกแบบกลมกล่อมมากแล้วก็ดูแบบตื่นเต้นแล้วก็ดูแบบ music musical เยอะแบบมีเพลงเยอะอะไรเงี้ย จริงๆตอนแรกอะแบบว่า เราไม่ได้ plan จะวิ่งมาข้างล่างเลยจริงๆมันจะวิ่งบนเวทีนี่แหละแล้วก็แบบเป็นฉากเลื่อนแทนเป็นแบบต้นไม้เลื่อนเหมือนเหมือนเราวิ่งอยู่กับที่ใช่ไหมแต่ฉากเลื่อนอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนเราวิ่งหนีจริงๆอันนี้คือที่แบบที่ต้องการแต่ว่าบ้านเราทำมาใหญ่มากค่ะทุกคนเราเล่นใหญ่มากมันใช้เวลาค่อนข้างนานมันไม่สามารถแบบ smooth smooth ได้เราก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบวิ่ง วิ่งทั่วฮอแทนอะไรอย่างงี้ ซึ่งมันมันก็ทำให้บางฉากมันหายไปจริงๆมันจะมีฉากที่แบบโมเน่ต้องขี่หลังมีนอย่างเงี้ยแล้วก็สลับกันขี่หลังอันนั้นคือตลกมาก ไม่รู้ว่า ตอนซ้อมมีใครถ่ายไปไหมแต่ก็อาจจะมีใช่แล้วก็อีกฉากหนึ่งที่ชอบคือฉากที่ ฉากที่แบบพีคบุกมาแล้วก็แบบป้อนยาอะไรอย่างเงี้ยแบบตอนที่ร้องหน้ายักษ์อะไรอย่างเงี้ยชอบมากแบบมันมันดูแบบ เฮ้ยอย่าเพิ่งโกรธกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่จริงๆก็ชอบหลายฉากนะ จริงๆฉากที่แบบ ต้องเอาต้องเป็นชั้น จริงๆก็ชอบฉากที่แบบ คิดไอเดียออกว่าจะใช้หมวกกันน็อกไปกระแทกใช่ป่ะเราแบบ ก็แบบใครดีล่ะใครดีล่ะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ได้เวลาเจอแฟนคลับเพิ่มก็คิดว่าเป็นไอเดียที่ดี ส่วนน้องๆซอมบี้ก็จิ้มมาจริงๆว่าแบบ คิดว่าต้องเป็นห้าคนนี้เท่านั้นที่สามารถแบบทำถึง ทำถึงจนว้าวเอางี้นะว่าว่าพี่ตกใจมากพี่กลัว ฉากพี่ป๊อปน้ำตาซึมใช่ คืออ่านบทครั้งแรกก็น้ำตาซึมแต่ตอนซ้อมอะยังไม่ซึมเลยยังไม่แบบ ตอนซ้อมนี่แบบทุกคนยังกังวลกับเรื่องบทอยู่เรื่องอะไรเงี้ยแต่พอวันจริงเฮ้ยร้องไห้ทุกคนเลย เศร้าจัง โมเมนต์พีเกตเวอร์ชันซอมบี้ ใช่ มันคือแบบ ปกติก็ตีกันอยู่แล้วอันนี้ได้ตีกันของจริงแค่เปลี่ยนเป็นบนเวที จังหวะซิทคอมมากฮาท้องแข็งอะ <laughs> จริงๆก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อรอบที่ผ่านมาก็ไม่ได้ perfect นะแบบว่า มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ยังแบบไม่ได้ perfect เท่าไหร่ ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเราเองก็ ไม่ได้เป็นนักแสดงที่แบบ professional แล้วแล้วนี่ก็คือการแสดงละครเวทีครั้งแรกของเรา ด้วย ก็นั่นแหละค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากที่แบบว่ามาให้กำลังใจคนกดดูมาเยอะมากจริงดีใจมากๆเลย แบบอย่างที่บอกไปเลยว่าแบบมันคือสิ่งที่หนูอยากทำมานานแล้วแล้วแบบก็ไม่คิดว่าจะได้ทำจริงๆกับแบบอันนี้ต้องแบบขอบคุณทางผู้ใหญ่ขอบคุณเพื่อนๆที่แบบเออแบบ มาทำด้วยกันดีใจมากที่ได้ทำมันออกมา แบบ เก็บไว้แบบเป็นเป็นอีกหนึ่ง memories ที่แบบดีมากๆตอนเป็น บี เอ็น เค คือเอาจริงๆโล่งแล้วแบบหมายถึงแบบไม่มีอะไรติดใจแล้วจาก ในการอยู่เป็น member บี เอ็น เค happy มาก happy มาก ใช่อืม ก็ไม่มีอะไรค่ะตอนนั้น ภาคต่อนี้ไม่แน่ใจเลยค่ะ จริงๆมันก็น่าจะจบสวยอยู่แล้วนะ <coughs> เอ้ยเสียงหายไปไหน โอ้เธอเก่งอะ มีแมวมองมาชวนไปเล่นละครเวทีไงล่ะ ถ้ามีก็ยินดีรับเสมอค่ะ ยินดีมาก พร้อมพัฒ เอ้ย เสียง <coughs> พร้อมพัฒนาตัวเองเสมอนะคะผม สงสารเจ้าเข็มอ่ะ จริงๆก็ถามเพื่อนนะว่าแบบว่า แบบเขาเรียกไงดี ให้แบบ X mem มาดีไหม แต่ว่า พูดตรงๆว่าเดือนที่ผ่านมาแบบตารางแน่นมาก ทุกไอตารางซ้อมละครเวทีคือแบบ แทบจะแทรกทุกคิวอะแบบทุกคนต่างมีนู่นนี่นั่นหนูก็มี Stage เอ็น ไฟว์ ก่อนหน้านั้นมาอะไรเงี้ยใช่ปะ เออจริงๆก็แบบ เขาเรียกอะไรนะแบบ ทำงานหนักอยู่เหมือนกันนะแบบ <laughs> กว่าจะได้แบบการซ้อมที่แบบคนครบอะไรเงี้ย อืม ก็เลยเรียกว่ายากละกัน ถ้าจะเหมือนแบบ ต้องให้แบบว่า ex member มาแบบว่า มาซ้อมหลายรอบ <laughs> อะไรอย่างงี้ นั่นแหละค่ะ เพลง Yukino Hammer คาดไม่ถึงจริงหรอ ต่อจากนี้เขาฟังอยากทำอะไรต่อหรือเปล่า ก็ถ้าเล็งๆไว้ก็น่าจะเป็น birthday stage แล้วก็ เอ็น ไฟว์ นี่แหละค่ะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเข้ามาอีกบ้าง แต่ก็พร้อมทำเสมอ ก็เป็นอะไรใหม่ๆ จริงๆเคย น่าจะเคยพูดไปแล้วว่าชอบทำ อะไรใหม่ๆ แบบลองทำไปเรื่อยๆอ่ะ ดีใจมาก เออใช่ ครั้งนี้ได้เต้นเพลง บี ที หลายเพลงมาก คือคอนพี่ป๊อปใช่ปะ มีแค่หนูกับแพนเค้กที่ไม่เคยเต้น บี ที เว้ย แล้วตอนที่ต่อท่าคือแบบ คือแบบทุกคนไปเร็วมาก เพราะทุกคนเคยเต้นแล้ว แล้วแบบเฮ้ยทุกคนรอด้วย แต่ดีใจมากที่ได้เต้นเพลง Boyfriend อะไรสักอย่าง จำชื่อไม่ได้ เพราะว่าเป็นเพลงที่ชอบที่สุดใน บี ที เลยจริงๆแล้ว one two three กับอีกเพลงคือไม่อยากเป็นเด็กดีอะไรอย่างนั้นหรอก ชอบชอบสองเพลงนี้ที่สุดในแบบ stage บี ที ค่ะ ส่วน Classmate นี่เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์หนูมาก เพราะว่าหนูไม่เคยฟังเลย แล้วหนูต้องไปอัดเสียงใช่ปะ แล้ว แล้วมันยากมากเลยเมโลดี้สำหรับคนที่แบบไม่เคยฟัง แต่ก็สุดท้ายก็ลองเป็นลองได้ อืม เสียใจที่แบบว่าเกิดไม่ทัน ยุคสมัย stage party ค่ะ หนูมาไม่ทันจริงๆ แบบไม่เคยดู ไม่เคยดูจริงๆ นั่นแหละ คือเหมือนแบบเข้ามาก็เป็น บี ที เอ็น ไฟว์ แล้ว นั่นไม่ใช่งานแกเขาเรียกว่างานแต่ง เฮ้ย คือตอนเห็นแล้วแบบตกใจมากแบบ เกิดอะไรขึ้นคะ ดิฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะ Stage Party สนุกหลายเพลงเลย แล้วก็ Dear My Teacher ครั้งแรกด้วย Dear My Teacher ก็แบบว้าว อะไรใหม่ๆ อ๋อ ใช่ ซี จี เอ็ม เคยออกไปเต้น นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ ไก่กรอบก็ขายดี ใช่ ไก่กรอบขายดีจนทำไม่ทันแล้วเนี่ยตอนนี้ ทุกคนตลกมากคือแบบน้องตอนหนูแบบกำลังเตรียมตัว เตรียมตัวแบบแต่งหน้าซอมบี้อะไรเงี้ยทำเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อยู่ในห้องรวมกันกับ member คนอื่นน้องรุ่นหกอะไรเงี้ย ก็จะมีเกรฟน้องเกรฟ น้องเกรฟนี่แบบว่า สมคำเลื่องลือนะ หนูแบบไปอ่านเห็นมาว่าแบบเป็นคนที่แบบแสบที่สุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบดื้อที่สุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบ ก็เดินมาแล้วก็มาคุย คือบอกก่อนเลยว่า หนูอะไม่ค่อยกล้าคุยกับใครแบบเข้าหาก่อนถ้าแบบไม่สนิท หนูจะดีใจมากเวลาที่น้องมาชวนคุย <laughs> คือไม่ใช่ไม่อยากคุยนะ แต่แบบ เอ้ย คุยกับพี่ได้นะ พี่พร้อมคุยด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วน้องก็เดินเข้ามาคุยคุย อืม เป็นเด็ก extrovert นี่น่ะเรา แล้วทำไม ตอนนั้นพี่จำได้ตอนออดิชั่นที่เราทำเวิร์กช็อปกันหนูเงียบที่สุดเลย ก็แอบแปลกใจ แต่ไม่เป็นไร นี่แหละ พูดเลยเยอะๆ ชอบ เข้ามาคุยคุย พี่หนูมีเรื่องเล่า อ๋อ นี่ก็ยืน แต่งพงแต่งแผลเตรียมตัว ไหนเล่ามาเลยว่ามามีอะไร คือแม่หนูอะบอกมาว่า ทำไมแม่หนูทำไม แม่หนูทำไม แต่พูดทีละประโยคนะ คือแม่หนูอะอยากกินไก่กรอบพี่ฟาง นี่เลย ฮะ แม่หนูรู้จักไก่กรอบพี่ด้วยเหรอ ใช่ คือแบบว่าแม่หนูอะแบบเล่น TikTok อะไรเงี้ย แล้วก็เจอ โอ้ย จริงเหรอ แล้วจังหวะนั้นหนูก็หยิบไก่กรอบยัดมือน้องไปเลย แล้วก็บอกว่า อ่ะนี่เลย ถ่ายรูปส่งไปให้แม่ดูเลย เอาไปให้แม่กินนะ ลองให้แม่ชิมนะ แล้วถ่ายรูปไป น้องส่งให้แม่เลย เจ้าดังมาก เฮ้ย แอบตอนนั้นแบบตกใจแบบ ฮึ มันดังขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เออ ก็ส่งไป ส่งไปประมาณเย็นวันนั้น น้องทัก ดี เอ็ม มาว่า แม่หนูสั่งไก่กรอบสิบห้ากระปุกนะคะพี่ฟาง <laughs> คือขอบคุณมากเลยน้องเกฟ สุดยอดจริงๆ ยัดใส่มือเลย ให้ไปชิม ให้ไปชิม แล้วพิมพ์มาว่าเอาสิบห้ากระปุกก่อนนะพี่ หนูกลัวว่าแม่จะเสพติดเกินไป โอ้ย เกียวย่าก็ สั่งแล้วก็ ยังเหมือนแบบพอหนูเอาของไปส่งใช่ไหมเหมือนน้องก็กินกินเสร็จแล้วก็ทักมาเพิ่มเลยว่าขอสั่งเพิ่มค่ะ เฮ้ย ค่อนข้างที่จะรวดเร็ว <laughs> ทันใจ เอาจริงๆก็แล้วแต่ คิดว่าน่าจะไม่ได้แบบหนูก็หนูคือพอทุกคนบอกว่าอร่อยมากอร่อยมากหนูก็เริ่มแบบเฮ้ยมันอร่อยจริงป่ะหรือมันหรือมันกลายเป็นอุปทานหมู่ไปแล้วเริ่มไม่แน่ใจแต่ว่า แต่ว่าตอนฉันกินเองฉันก็อร่อยนะ <laughs> ใช่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เลยเป็น food support ให้กับรุ่นสาม ให้เอาไปให้กิน อะไรนะให้เกียวย่าสั่งไปขายต่อเหรอทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูก เฮ้ยเคยเล่าให้ฟังยังเคยเล่ายังไม่เคยเล่าแน่เลยแต่ว่าเรื่องนี้แมสมากในหมู่ บี เอ็น เค เรื่องเป็นงี้ เกียวย่าทักไลน์มาไม่มีอะไรเลยเกียวย่าทักไลน์มาพี่ฟางหนูขอสั่งหมี่หกกระปุกค่ะ นี่เลย นี่เลยพิมพ์ไปพิมพ์กลับไปว่า หมี่ไหนลูกพี่ขายไก่ แล้วคือตอนนี้ทุกคนก็รู้หมดเลยว่าแบบ มันคือมันตลกมากแล้วซินดี้ก็แบบพี่ฟางหนูอยากกินหมี่ก็แบบเออพี่ขายไก่ลูกพี่ไม่ได้ขายหมี่ แล้วว่าผิดผิดผิดหนูพิมพ์หนูเข้าใจผิด พี่ขายไก่นะครับไม่ได้ขายหมี่ครับขายตอนนี้ขายแค่ไก่นะครับอ๋อน้องเล่าในไลฟ์แล้วนั่นแหละตลกมาก เคยเอาไปกินกับข้าวยังทุกคน ทุกวันนี้ฮูปจะให้หนูขายข้าวเหนียวเพิ่ม บอกว่าให้หนูขายข้าวเหนียวเพิ่มได้ไหม บอกข้าวเหนียวก็ไปก็ไปซื้อแบบ ร้านที่เขาขายข้าวได้ไหมล่ะทำแค่ไก่ไง ขายหมี่นี่อาจจะยังยังอาจจะยังนะอาจจะยัง โอ้ยเดี๋ยวนี้มีหมี่ร้านหมี่เจ้าดังมาแล้วนะคะตอนนี้มีรู้หรือยังว่ามี เขาเรียกอะไรนะเอ่อ ธุรกิจ เปิดใหม่นะคะของเป็นร้านหมี่ไก่ฉีกที่อร่อยมาก ชื่ออะไรนะเดี๋ยวให้พีคมาบอก เป็นกิจการของบ้านน้องพีคเดี๋ยวให้น้องพีคมาขาย ชื่อทุกคนที่ต้องสะดุดสะดุดตกใจกับชื่อร้านแน่นอนคือเลิศ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่มาบอกเดี๋ยวให้พี่มาบอก แต่กินแล้วหนูกินแล้วหลายรอบมาก ไม่หลายรอบหรอกสองรอบ อร่อย เพื่อในอนาคตอาจจะมี collaboration เป็นแบบ หมี่ไก่ฉีกกรอบอ้า เลิศไปเลยล่ะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แบบ ซี อี โอ เขาไปคุยกันก่อนนะ <laughs> เป็นหัวแถว ธุรกิจครอบครัวไม่ธุรกิจครอบเป็นแม่น้องพีคทำหมี่ไก่ฉีกแม่น้องพีคทำ นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะอะไรประมาณนั้นค่ะก็เฮฮาปาร์ตี้ จบแล้วจบแล้วงานใหญ่หนูรู้สึกโล่งมาก แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากตื่นเต้นแบบมากจริงคือพอมาถึงวันจริงมันยิ่งตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรอย่างงี้ ซึ่ง หนูไม่รู้ว่าหนูจะได้เจอทุกคนอีกเมื่อไหร่เพราะว่า หนูไม่มีงานเลยเดือนหลังจากนี้ อาจจะเจอกันเมื่อเราเจอกันนะคะ หนูไม่มีไม่มีงานจริงๆคือแบบเอ้ยเรามีมีคนถามว่าเราจะได้เจอกันเมื่อไหร่หนูตอบไม่ได้เลยเพราะหนูไม่รู้ว่ะ น่าอ๋อนิปปอนฮาคุนิปปอนฮาคุน่าจะได้ไปนะ ใช่ก็สิ้นเดือนละค่ะ มัสลีมาวันไหนมีมัสลีด้วยเหรอ ทุกคนจำได้ปะครั้งที่เราที่ทุกคนบอกว่ามัสลีมาแน่นอนในไลฟ์หนูเต็มเลยหนูบอกไม่มีไม่มีแล้วทุกคนก็บอกว่าอุ้ยเขาฟังทำหน้าเลิ่กลั่กแบบนี้มาแน่นอนเห็นไหมล่ะไม่มีใครเชื่อเลยว่าไม่มี มาในรูป มาในรูปแบบอะไรแปดปี เอ็กซ์โป แทนเห็นไหมมันไม่ใช่มาสลีไงมันไม่ใช่มาสลีไง บอกแล้วไม่เชื่อเชื่อกันหน่อยถึงแม้ว่าหน้าจะดูแบบไม่น่าเชื่อถือนะ เวลาพูดอะไรก็แบบไม่ค่อยน่าเชื่อถือหรอก แต่ไม่มีไม่มี <laughs> ปีหน้าเหรอเป็นไปได้ค่ะ อะไรไรก็เป็นไปได้ อยากดูกีฬาสี <laughs> ละครเวทีสนุกดีอุปกรณ์ฉากเยอะมาก นี่แหละค่ะ เมื่อวานน่าจะ อาจน่าจะทำประประมูลเนาะเผื่อมีใครอยากได้บ้านกลับบ้าน บ้านทั้งสามหลังเนี่ย คงไม่ได้เอาไปทำอะไรนะก็จะต้องรื้ออะรื้อแล้วก็แบบไปทิ้งอะเพราะว่าไม่รู้จะไปเก็บไว้ไหนอะมันใหญ่มากเลยอะ อืม แต่จริงๆพวกอย่างอื่นน่าจะเช่ามานะนั่นถ้าไม่ผิดมั้ง นั่นแหละค่ะ จริงๆแล้วก็หมด งบอะงบเขาเรียกอะไร cost ไม่ใช่งบ cost หมดกับ prop เยอะมาก แบบมากๆ มากเลยล่ะ ไม่ คือก็มาก เพราะว่าเราอยากให้มันดูแบบยิ่งใหญ่จริงๆ นั่นแหละ เยอะอยู่ แอบเสียดายฉากน่าแสดงได้มากกว่าหนึ่งรอบ ก็จะเป็นรัชดาลัยเธียเตอร์เลยนะ แบบเปิดหนึ่งเดือนเต็ม ไอ้น้องๆเวลาว่างไม่ตรงกันไง นั่นแหละ ถือว่า ก็ถ้าโชว์ครั้งเดียวก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ มีหนึ่งครั้งอะไรอย่างนี้จะได้ จะได้เป็นที่เป็นความทรงจำค่ะ นั่นแหละค่ะ โอเคทุกคน bye bye ไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ อาริกาโต ไฮ ตอนเปลี่ยนฉากก็เนียนดีวิ่งวนๆ จริงๆแบบ มันก็มีแบบปรับหลายหลายอย่างอยู่มาก หมายถึงแบบ จริงๆฉากที่หนูลงเวทีอะเป็นการแบบปรับครั้งสุดท้ายเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ feedback ดีมากโดยรวมนะคะ อาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆที่แบบไม่ได้ perfect อะไรขนาดนั้นก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาหากัน ดีใจมากที่มีคนแบบรักรุ่นสามเยอะขนาดนี้แล้วแบบตั้งตารอดูกับสิ่งนี้มากๆ ไม่มีอะไรจะพูดเลยนอกจากดีใจเพราะว่าแบบได้ทำมันแล้วสักทีครั้งหนึ่งในชีวิต happy มาก แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ happy เหมือนกันนะ นั่นแหละค่ะ ไว้เจอกัน นั่น อันนี้ bye bye ปลอม เฮ้ย รู้ได้ไงล่ะนั่นอะอย่านะ ขอบคุณสำหรับโชว์แสนสนุก ใช่ ไปชม member ได้เลย หนูรู้สึกว่า member ทุกคนแบบทำ part ของตัวเองได้ออกมาดีมาก มากๆเลยค่ะ เฮ้ย ภูมิใจมากคือเอาเงี้ยรุ่นสามมันเก่งมากเลยอะเฮ้ย หนูพูดไปหรือยังว่าแบบชอบ ชอบที่แบบเวลารุ่นสามอยู่ด้วยกันมากๆ แล้วแบบมันแบบค่อนข้างที่จะแบบ flashback ถึงแบบตอนซ้อมคอนรุ่นเวลาเราอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตากันอะไรเงี้ย คือแบบมันมัน safe zone มากเลยอะ มันแบบ เพราะว่าทุกวันนี้เราแทบจะไม่ได้เจอกัน เราแยกย้ายกันไปซ้อมโรดโชว์ซึ่งก็แบบมีไม่กี่คน ซ้อม stage ซึ่งก็แบบไม่ได้ครบรุ่นสามอะไรเงี้ย คือ อันนี้คือแบบนานๆทีจะครบเลยอะที่แบบว่าแบบ ครบแล้วแบบอยู่ด้วยกันหลายๆชั่วโมงอะไรเงี้ย ก็แบบ ดีใจที่ได้แบบ อยู่กับเพื่อนๆมากๆค่ะ ใช่ กระต่ายสิบแปดตัวน้ำตาซึม ก็ฝากรุ่นสามต่อไปด้วยนะ ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะมาก ยัง ยังไม่เป็นกระต่ายแก่นะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะติดเชื้อไปหนึ่งคน แต่ไม่เป็นไรเรา เขา เขาก็จะยังคอยดูแลเรา นี่เป็นไงล่ะ บทส่งมากเอางี้นะ สิหายแล้วนั่น เออ รอไว้เจอกันใหม่ ไว้เจอกันใหม่ คงมีอีกหลายกิจกรรมที่เราได้เจอกันแน่นอนค่ะ ก็มาใช้เวลาที่เหลือไปด้วยกันนะ บ๊ายบาย ดีใจที่ได้เจอทุกคนเสมอเลย มี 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 จ่ายค่าตัวแขกรับเชิญเยอะไหม เลี้ยงหมูกระทะไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวทำจ่ายแน่นอน พอน้องๆลงทุนกับเรามากจริงๆ ดีใจ ดีใจ มีงานใกล้ๆที่จะได้เจอไหม ไม่มีเลยค่ะ อาจจะเป็นสิ้นเดือนเลยค่ะ หลังจากนี้จะได้ไปเติมธรรมชาติบ้างไหมเนี่ย เป็นคำถามที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่ามันคือสิ่งที่ อยู่ในหัวเมื่อคืนเลย <laughs> ฉันอยากไปเติมธรรมชาติ ยะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ แฮป happy birthday ครับ อายุสิบห้าแล้วมาเป็นสาวรำวงเหรอ ใส่กระโปรงวับวับแวมแวม นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ บ๊ายบาย